นะฮะชอบกดไลค์ถ้า
ต้องเออแบบนี้มีอีกบัว
ใช่ กดลเลิฟ
ใช่กด love
นะครับแม่
แม่พี่พี่กบพี่กบชอบนะน้องหน้าตาน่ารักขาวๆแล้วเด็กน้องน้องนิสัยดีด้วย
โอ้ยถูกต้อง
แบบนี้มีอีกบัวชอบแซวน้องเนาะ
อืม
อันนั้นอันอันนั้นชุดเก่าชุดเก่าโอ้นี่มาชุดแรกเลยเนี่ย
ชุดเก่าอืม แอนนาบาร์บี้เออ
แบบนี้มีอีกบัวสมัยก่อน
โอ้ยไม่รู้จักไม่รู้จักเกิดไม่ทัน
<chuckles>
โตมาก็แบบแบ็คพิงค์แล้วโอเคพี่กบมีโอ้โหแผ่นอะไรอลังการตรงหน้าเอาอย่าลืมนะคะ
โอ้โฮ ครับ ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวเอาให้ดู
ย้ำก่อนที่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยโอ้โหศักดิ์สิทธิ์มากๆใครต้องการจะดูชื่อวิเคราะห์ชื่อส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ขอชื่อแล้วก็วันเดือนปีเกิดใครจะเปิดไพ่ให้พิมพ์คำถามพร้อมถ้าเป็นเรื่องของความรักบอกเลยโสดไม่โสดนะถามชัดๆถ้าเป็นการจับยามโดยพี่กบนะคะก็ถามชัดๆแต่ว่าถามเวลา
ครับ ครับ
อา
ระบุเวลามาด้วย
ใช่
แล้วก็พิมพ์คำถามส่งมาเลยนะคะเดี๋ยวจะดูให้
อ่า
ใช่แล้วครับ
ครับผมนะอ้าววันนี้ก็มีของดีมาฝากกันอีกแล้วครับ
ครับ
นี่ฮะวันนี้มาแบบแผ่นใหญ่เลยปกติจะมาแบบแผ่นเล็กๆเนาะ
ใช่ครับ รอบนี้มาเต็มจริง
นะฮะ
ๆครับ
แต่แต่แต่ว่ารอบนี้ต้องจัดแผ่นใหญ่เพราะว่า
มาช่วย
อักขระเยอะ
อ่ะช่วย
อักขระเยอะถ้าจัดแผ่นเล็กมาเนี่ยเดี๋ยวจะมองกันไม่ออกนะฮะว่าในนี้มันมีอักขระอะไรกันอยู่บ้างนะครับ
อืม
อันนี้เรียกว่ายันตะกรุดสะท้อนแสงฮะ
ครับ
ที่เรียกว่ายันตะกรุดสะท้อนแสงเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำเป็นตะกรุดได้เขียนลงบนแผ่นโลหะนะฮะไม่ว่าจะเป็นแผ่นทองแดงแผ่นนาคแผ่นทองแผ่นเงิน
ครับ
แล้วเราก็ม้วนเป็นตะกรุดนะครับมันก็จะกลายเป็นยันตะกรุดสะท้อนแสงแต่จริงๆแล้วเนี่ยยันตะกรุดสะท้อนแสงเนี่ยต้นฉบับเนี่ยเป็นของหลวงพ่อสละหลวงพ่อสละวัดประดู่ทรงธรรมนะครับ
อืม วัดดังด้วยนะครับ
ท่านเป็นคนที่คิดค้นตรงนี้ขึ้นมาวัดประดู่ทรงธรรมเป็นถือว่าเป็นตักกศิลาของภาคกลางนะครับ
ครับ
เป็นแหล่งสรรพวิชาที่เกจิอาจารย์หลายๆท่านนะฮะก็ไปร่ำเรียนกันที่นั่น
อื
นะครับ
ม
นี่นะฮะยันตะกรุดสะท้อนแสงถามว่ามีพุทธคุณอย่างไรพุทธคุณก็คือว่าจะช่วยสะท้อนสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นอัปมงคลทั้งหลายสะท้อนให้มันออกไปจากเรา
อ๋อ
อือหือ
อืม
เหมือนเป็นกระจกสะท้อนออกไป สิ่งชั่วร้ายออกไป
ถูกต้อง ถูกต้อง
ครับ
บางคนเอาไปเขียนลงบนกระจกเลยนะ
อืม
อ๋อ
เออ
แบบใช้แก้ฮวงจุ้งฮวงจุ้ยเนาะ
ใช่ฮะเออช่วงนี้พี่พี่พี่เธอก็จะหลบอยู่ในหลังฉากก่อนนะ
<laughs>
<laughs>
เป็นคนเสียสละค่ะ
ขอขอขออนุญาตบังหน้าพี่เธอนิดนึงนะฮะนะครับผมนะ
<chuckles> พี่เธอโดนหายไปเลย
ยังยังไงพี่เธอส่งเสียงได้นะ
ครับ
ค่ะ
ส่งเสียงได้เออเดี๋ยวคนเดี๋ยวคนคิดว่าพี่เธอหายไปไหนนะฮะ
<chuckles> เดี๋ยวเขานึกว่าหายไป <chuckles>
ในในนี้เนี่ยนะครับ
หายไปจริงนะครับ <chuckles>
ในนี้เนี่ยนะฮะอักขระตรงเนี้ยคือบทอิติปิโส
อ๋อ <chuckles> ครับ
ถอยหลัง
ถอยหลัง
อือฮึ
ใช่
คือการสวดถอยหลัง
แล้วพี่ พี่กบต้องถอยหลังสวดไหมครับ?
เออนั่งเฉยๆก็ได้ครับ
อ๋อ
ฮะแต่เราสวดย้อนหลังครับ
ว่าแล้วอ๋อ สวดย้อนหลัง
เราสวดย้อนหลังครับครับผมไม่อยาก
ไอ้คนที่ถามอย่างงี้นี่ตอนไปฟื้นโรงพยาบาลหลายคนแล้ว
ถ้า ถ้า ถ้าเราถ้าเราสวดอิติปิโสแล้วถอยหลังไปด้วยนี่เหนื่อยแย่เลยนะฮะ
หงายหลังเลยนะครับ <chuckles> ครับ
ครับผมเอาเป็นว่านั่งสวดกันแล้วกัน นะครับผมอิติปิโสเราก็ท่องกันได้อยู่เนาะ
ครับ
อิติปิโสภควาอรหัง
อิติปิโสภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโร
สัมมาสัมพุทโธวิชานั่นแหละ สุคโตโลกวิทู อาโนตตะโล
โต
ปุริส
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 ธรรม
ธรรม
ธัมม
สา
สารถิ
สารถิ
รถิ
สัทธาเว
ทาเทว
ไม่น่า
วมนุ
มนุสสา
ใช่แล้ว
สานังพุทโธภควา
นังพุทโธภควาติ
ติโอเค
ติ
แต่ว่าสวดสะท้อนอันนี้ต้องสวดย้อนหลังเพื่อ
ครับ
ย้อนหลัง
แก้เสนียดจันไร
ย้อนหลังนะครับ
ทีนี้
ไล่อัปมงคล
ใช่การสวดอิติปิโสเดินหน้าหรืออิติปิโสปกติอ่ะ
อันนี้มันยังคล่องอยู่นะครับ
คือใช้สำหรับเวลาที่เราจะใส่มันลงไป
ตอนใส่
อืม
ไม่ว่าคุณจะใส่อะไรลงไปก็แล้วแต่
ครับ
ใส่สิ่งที่ดีใส่พุทธคุณใส่อะไรก็แล้วแต่นั่นคือการใส่เพราะฉะนั้นเวลาพระสวดอิติปิโสเนี่ยท่านใส่ของดีให้เรานะ
ค่ะ
อ๋อ
ต้องตั้งจิตให้ดีเลยนะแต่บทอิติปิโสถอยหลังมีไว้เพื่อถอน
อืม
ถอนสิ่งที่ไม่ดีออกมา
ไม่ว่าจะไปโดนของ โดนอะไร สัมภเวสีตามไปต่าง
ใช่
ๆ ก็สามารถใช้ได้
คดีความ
ใช่ใช้สวดเพื่อถอน
อ
การถอยหลังเนี่ยื
ม
นะฮะในการลงอักขระของยัน ตะกรุดสะท้อนแสงเนี่ยนะครับ จะใช้บทอิติปิโสถอยหลังนะฮะนั่นก็คือติวาคะพะโทพุทธนังสานี่ข้างล่างเนี่ยฮะ นี่ที่เขียนไว้ให้ดูนี่นะครับ
ครับ
นะครับเป็นการอ่านถอยหลังทั้งหมดและก็จะลงอักขระทีละตัวลงไปทีละช่องจากด้านนอกแล้วก็
นะครับ
วนเข้าไป วนเข้าไป นะครับอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ถ้า
โทรมานิดหนึ่ง
อันนี้เนี่ยนะฮะสามารถที่จะอ่านได้ทั้งเดินหน้าและถอยหลังเลย
ครับ
เป็นหนึ่งยันที่บอกเลยนะครับว่า กลวิธีในการเขียนน่าทึ่งมาก
อืม
จริงๆนะฮะ ครูบาอาจารย์ท่านได้วางกลวิธีทางการเขียนเอาไว้นี่แบบโอ้โหน่าทึ่งมากอ่านได้ทั้งย้อนหลังอ่านได้ทั้งเดินหน้าและพุทธคุณนี่ล้ำเหลือจริงๆนะครับเป็นยันสามเหลี่ยมยันสามเหลี่ยมเนี่ยเขียนยาก
ครับ
เพราะว่าเราต้องทำให้ทุกด้านมันสมมาตร หมายถึงเท่ากันทั้งหมด
อืม
นะครับเขียนยากเขียนไม่ดีก็จะเบี้ยวได้
ครับ
นะฮะแล้วก็จะดูไม่สวยงามความสวยงามนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องเน้นเหมือนกันเพราะว่าเรื่องของการเขียนยันต์มันเหมือนมีทั้งศิลปะ
ครับ
มีทั้งพุทธคุณ
แล้วใช้เวลานานไหมครับพี่กบ เวลาเขียนลงไป อย่างเงี้ยครับ
จริงๆเขียนไม่นานนะแต่เราต้องท่องทุกตัวเลยนะ ต้องท่องทุกตัวเลยไม่ใช่ว่าเรามานั่งเขียนไปเฉยๆนะ
ไม่นานของพี่กบคือ
อืม
เออ
ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงอะค่ะยันนี้
สองชั่วโมงอ๋อ
เอาเอาตีไปสองชั่วโมง
ใช่
ไม่ใช่ครึ่งชั่วโมงเสร็จ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ?
ไม่ไม่
ไม่ใช่ตีไปสองชั่วโมงเพราะว่าอันนี้รวมขั้นตอนของการสวดเพื่อปลุกเสกด้วยนะ
อ๋อ
พอเขียนจบปุ๊บเนี่ยเราต้อง สวดอิติปิโสถอยหลังเนี่ย
ครับ
สักร้อยแปดจบ
อ๋อ ใช่ เพราะเขาบอกต้อง ต้อง ร้อยแปด จบ
ใช่
ถึงจะเกิดคุณ
เป็นอันเสร็จพิธีนะฮะไม่ได้ว่ามานั่งเขียนกันเฉยๆเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราพบเห็นยันนี้นะฮะตามที่ต่างๆนะครับ
อืม
ก็ให้รู้ไว้เลยว่านี่คือยันตะกรุดสะท้อนแสงและให้ระลึกถึงครูบาอาจารย์ของเรานั่นคือหลวงพ่อสละวัดประดู่ทรงธรรมครับ
อืม
อืม
ท่านเป็นผู้คิดค้นครับ
สาธุค่ะ
เป็นเกจิ
ใช่ฮะนี่
คือเวลาที่คนที่มีเรื่องไม่ดีอะค่ะ แล้วก็มาให้พี่กบเขียนให้
ครับ
ก็จะเป็นแบบคนที่แบบหนึ่ง อ่ะ โดนกลั่นแกล้ง มีเรื่องคดีความทั้งฟ้องร้องเขาถูกเขาฟ้อง หรือว่าเป็นเรื่องของฮวงจุ้ยไม่ดีหน้า
ครับ
เออ
บ้าน แล้วแก้ไขอะไรไม่ได้อย่างแบบเพื่อนเพื่อนของเธอ
ถ้าทุบใหม่หมดก็คงไม่ไหวนะครับ
ใช่บางทีเราใช้ยันแก้
ใช่
ใช่
ได้
อยู่ที่ดูไบอะไปทำอะไรได้อะ
ครับ
ก็ต้องใช้ยันดูไบเขาแบบว่าเป็นเหมือนกับสังคมตรงนั้นเขาเป็นไอ้นี่ด้วยอะ
อืม
เป็นเหมือนแบบหมู่บ้านที่มีแต่ชาวมุสลิม
อืม
ซึ่งเขาก็จะเราจะทำอะไรไม่ได้นอกจากทำในบ้านของเรา น่ะดูเบอร์ให้หน่อย
ครับผม
อา
ค่ะ
เอามาสิ
ครับ อา ส่งมาแล้วครับ
มาสิมาสิ
แปดแปดอ้าว เจ็ด เอาดูเบอร์นี้ก่อนนะ เจ็ดเก้าสี่สี่ หกหนึ่งหกวันศุกร์
หก วันศุกร์ครับ
วันศุกร์ค่ะ
คนนี้คือเบอร์หัวท้ายไม่ค่อยดีนะคะ เจ็ดหก มันเป็นคือโดยรวมอะเบอร์สวยเบอร์ใช้ได้ แต่พอดูคู่หัวท้ายเนี่ย เจ็ดหก มันเป็นคู่น่าชื่นอกตรมพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก
โอ
โอ้โ
เหมือนจะ
้
ฮ
ดีก็ไม่ดีลึกๆซ่อนความขมขื่นเอาไว้หาเงินได้แต่ไม่มีความสุขประมาณนั้น
ครับ
แต่ว่าถ้ารวยนี่คือรวยในระยะยาวเพราะเป็นคนวางแผนเก่งมีเจ็ดเก้าอยู่ในตัวเองค่ะ
อื
อืม
ทำอะไรมีอุปสรรคหน่อยแต่ก็สำเร็จนะ
ม
แต่ก็สำเร็จแต่ถ้าอยากให้สบายกว่านี้เปลี่ยนดีกว่าค่ะ
ครับ
ครับอันนี้จะเหนื่อยนิดนึง
อ่าจะเหนื่อยนิดนึงค่ะ
นะฮะ
วันอังคารครับ สามหกห้าแปด
หก ห้าแปดหกสอง
แปดหกสอง
หกสอง
สองครับ
สอง
สอง วันอังคาร สองสาม ครับ ใช้คำว่าครับใช่ไหม ต้องระวังเรื่องเสียเงินเพราะผู้หญิง
อ
อือ
เรื่องการเสียเวลาเสียงานเสียการเพราะผู้หญิงง่ายมากเพศตรงข้าม
ืม
อืม
ระวังเรื่องของความลุ่มหลงมัวเมา เงินน่ะเข้าได้หาได้ผู้ใหญ่รักนะ
นะ
ผู้ใหญ่สนับสนุนดี เป็นคนมีโชคมีลาภพอสมควรเลยพลิกแพลงเก่ง มีไหวพริบดีแต่ระวังเสียเพราะผู้หญิง
โอ้โฮ
ครับโอ
หามาได้
อืม
้ย
หมดไปเพราะผู้หญิงนะครับ
อ่า วันพุธ
อ่ะอีกสักอันแล้วกัน
สองสี่เจ็ด
สอง
เอ้ยสองสี่
สองสองสี่
สองสี่สอง
สองศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งวันพุธนะคะ
สอง วันพุธครับ ผู้หญิงผู้ชายไม่รู้
อ่า ไม่เป็นไรเปลี่ยนค่ะ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็เปลี่ยนหัวท้าย สองหนึ่ง แล้วก็มีคู่เลข สองศูนย์ และ ศูนย์เจ็ด โอ้โห ศูนย์เจ็ดศูนย์ เครียดหนักใช่ไหมคะ แล้วก็ทำอะไรก็ไม่ได้ดี
เออ โอ้
เป็นมีคู่เลขเสื่อมเกียรติอยู่ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถ้าทำดีคนอิจฉา ทำไม่ดีคนนินทา ทำอะไรก็ไม่ดี
อืม ครับ
เปลี่ยนดีกว่าค่ะ แล้วชีวิตจะดีขึ้น อันนี้เก็บเงินก็ไม่อยู่หาเงินก็ยาก ดีไม่ดีเจ็บป่วยด้วย เจ็บป่วยด้วยโรคเครียด โรคเกี่ยวกับกระดูก เกี่ยวกับกล้ามเนื้อ
อืม
แอดไลน์มาได้นะคะ ไลน์ของ มูเฟส ตอนนี้ปัจจุบันก็คือเป็นไลน์ เดี๋ยวจะให้ไลน์ในตอนท้ายรายการ เดี๋ยวเขียนให้นะคะ G A Y underscore P A K A M A S วันศุกร์
ครับ
หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า ก็
เป็นไง
แนะนำให้เปลี่ยนค่ะ
ดีไหมครับ?
มีเลขอุบัติเหตุอยู่ หนึ่งสามหนึ่ง นี่คือใจร้อนมาก แล้วก็สุ่มเสี่ยงกับการผ่าตัดและอุบัติเหตุต่างๆนะคะ
อืม
เออ
ครับ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะคะ โอเคในความละเอียดรอบคอบของตัวเองเนี่ย มันดี มัน มันมีความละเอียด มันมีความแบบว่าวางแผนอะไรเก่งแต่มันเหนื่อยยากลำบาก
ครับ
แล้วก็ฉุนเฉียวง่าย อารมณ์ไม่แน่นอนค่ะ
โอ้วันศุกร์
หัวร้อนตลอดเวลา
เลขหนึ่งเยอะเลย
แล้ววันฮะ
เออ เลขหนึ่งเยอะมาก
เกือบสามตัวเลยนะครับ
ใช่แล้วก็คือวันศุกร์ปิดท้ายด้วยแล้วลงท้ายค่ะผู้หญิงชัวร์หนึ่งเก้าอยู่ในตำแหน่งความรักพอดี ถ้าเป็นคนโสดมีคู่ยากมาก ถ้าคนที่มีคู่แล้วก็มักจะมีปัญหากับคู่ได้ง่าย เพราะผู้หญิงที่ใช้หนึ่งเก้าจะเก่งค่ะ พอเก่งเนี่ยมันจะเหมือนจะเก่งเกินผู้ชายเออแล้วก็จะ
อ๋อไปข่มไปข่มนิดหนึ่งใช่
เออ
ข่ม
ไหมครับ?
จะทะเลาะกันถ้าไม่มีสติมากพอ
อืม
อันเนี้ยเบอร์เนี้ยค่อนข้างมั่นใจว่ามีปัญหาเรื่องอารมณ์ การแสดงออกเรื่องของอารมณ์คำพูดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมก็
หัวร้อนไม่แสดงกับคนอื่นก็ตัวตัวเองหัวร้อน
มีทั้งหนึ่งทั้งสามเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ดวงอาทิตย์ดาวอังคารมาอยู่ด้วยกัน
แรง ๆ ทั้งนั้นเลยครับ
ใครอยากจะเปลี่ยนเบอร์นะคะ
ใช่
ติดต่อมาได้ใน inbox ของเพจ มูเฟส นะคะ หรือว่า add ไลน์นี้มาอ่ะเขียนให้ G A Y ขีดข้างล่างแล้วก็ P A K A M A S นะคะ ไม่พอที่ <laughs> เดี๋ยวอ่ะเขียนในกระดานอันนี้ได้ไหมอ่ะ G A อ่ะเดี๋ยวให้
<chuckles> เดี๋ยวผมเขียน อ่า อันนี้ อันนี้ไหมครับพื้นที่เต็ม
ให้ ให้พี่เฟยเขียนนะคะใครที่มีคำถามอะไรที่จะส่งมาส่งมาได้เลยนะคะ
ได้เลยครับ
ครับผม
อ่าที่ เอส เอ็ม เอส นะคะ สี่สองสอง หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด อันนี้ดูให้ฟรีในรายการนะคะ
เจ็ดเจ็ดแล้วครับ
แล้วก็ช่วยแชร์ไลฟ์เป็นค่าครูให้ด้วยนะคะ
อ่า
ส่วนใครจะดูละเอียดต้องการเปลี่ยนเบอร์นี่ค่ะ add ไลน์นี้มาได้เลยนะคะ G A Y underscore P A K A M A S นะคะ พิมพ์ตามนี้เลยนะคะ เก๋พกามาศนี่แหละนะคะ
ครับ
จะจองไพ่
โอ้โฮ
จะดูไพ่ดูรูนกับน้องเฟยจะให้พี่กบเขียนยัน
ครับ
จะให้พี่กบจับยาม หรือจะมาเปลี่ยนเบอร์ดูเบอร์ หาฤกษ์ออกฤกษ์นะคะ เอาฤกษ์ออกรถ ฤกษ์ลงเสาเข็มฤกษ์แต่งงานต่างๆนานาวิเคราะห์ชื่อเปลี่ยนชื่ออะไรอย่างละเอียดนะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่มูเฟสเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ
ครับผม
จะเป็นไลน์ ไอ ดี อันนี้นะคะอ่ะโอเคนะคะ
มา
มีใครจะให้จับยามมีอะไรไหมดูใน Facebook Live นะคะ
อา ครับ
วันนี้นี่อยากจะบอกว่าก่อนอื่นเนี่ยนะช่วงที่รอข้อความเนี่ยต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องแตงโมด้วยนะคะ
ครับ
ขอให้
อา
ใช
ดวงวิญญาณไปสู่สุคติ
่ หลายคนก็แบบนะ
ทุกคน รออยู่
ก็รู้สึกว่าเศร้าแล้วก็สะเทือนใจไปกับข่าวนี้
ใช่ครับ
ใช่
นะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบมันไม่น่าจะเกิดขึ้นอะเนาะ
อือฮึ
เออ นะฮะ
โอเคนะคะโอเคค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็ขอให้ตำรวจหาผู้ร้ายถ้ามีนะ ให้ได้เร็วๆ
คือคือคืออย่างเงี้ย วัน วันเนี้ยจะดูเหงาๆหน่อย
อือฮึ
เพราะว่าแบบไปชนกับพี่หนุ่มกรรชัยไง
<laughs>
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็ว่ากันตรงๆนะ
ได้แล้วครับ
เขามากันทั้งสี่คน
เออ
ใช่แล้วครับ
แต่ว่าจบไปแล้วค่ะ มาดูเรานี่แหละนะคะ
เออ นะครับโอเคพักสักครู่ฮะ
ของพี่หนุ่มอ่ะดูย้อนหลังได้
เดี๋ยวเจอกันเบรกหน้าครับ
จ้า